สวัสดีครับ ผมนายชินวัตร จิวเศรษฐกูล วันนี้จะมาสัมภาษณ์ผู้ปกครองในหัวข้อเรื่องความคาดหวังที่มีต่อครูในยุคปัจจุบันครับ
อะไร สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวดีจิวเศรษฐกูล ผู้ปกครองชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องความคาดหวังที่มีต่อครูในยุคปัจจุบันนะคะ ครูถือเป็นอาชีพที่มีความสำคัญต่อคุณภาพของทรัพยากรมนุษย์นะคะ ระบบการศึกษาตลอดจนการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นนะคะ ครูเปรียบเสมือนเสาหลัก แห่งการพัฒนาประเทศครูเป็นผู้สร้างคน ครูคือความคาดหวังของผู้ปกครอง ไม่ว่าจะเป็นในระดับชั้นอนุบาล ประถม มัธยม หรือระดับชั้นปริญญาตรี ครูก็เป็นผู้มีความคาดหวังอย่างสังคมให้ในการทำหน้าที่เป็นเบ้าหลอมแห่งการผลิตทรัพยากรมนุษย์ที่เป็นคนดีคนเก่ง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในสังคมค่ะ